และดูแนวความคิดของสสชัยชนกชิดชอบลูกชายคนโตของนายเนวินชิดชอบแห่งพรรคภูมิใจไทยนี้ก็แปลกๆพิลึกครับ จะบอกว่าตรรกะพิลึกก็ได้คำนี้เขาบอกว่าเชื่อยุบสภาไม่ได้ตอนนี้น้ำท่วมหลายจังหวัดมีรัฐบาลอยู่ยังบริหารไม่ได้ ข้อความนี้มีข้อความที่น่าสนใจอยู่สองเรื่องครับ ที่บอกว่าเชื่อยุบสภาไม่ได้ก็อาจจะหมายถึงว่ารักษาการนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยตอนนี้ไม่สามารถยุบสภาได้หรือว่าไม่มีอำนาจในการยุบสภานั่นแหละครับ แล้วข้อต่อมาที่เขาบอกว่าตอนนี้น้ำท่วมหลายจังหวัดมีรัฐบาลอยู่ยังบริหารไม่ได้ก็แปลกใจเหมือนกันว่าเมื่อมีรัฐบาลมีนายกรัฐมนตรีอยู่ทำไมเขาไล่บี้ให้นายกรัฐมนตรีพ้นจากอำนาจหรือว่าพ้นจากตำแหน่งครับเช่น นายกรัฐมนตรีแพทองธารนี่แหละครับกลุ่มคนที่ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินวินิจฉัย นายกรัฐมนตรีแพทองธารก็คือสวในกลุ่มของเขานั่นแหละ เมื่อมีนายกรัฐมนตรีมีรัฐบาลอยู่ทำไมเขากดดันไล่บี้ไม่ให้ไม่อยากให้มีนายกรัฐมนตรีไม่อยากให้มีรัฐบาล แต่ตอนนี้ก็บอกว่าน้ำท่วมหลายจังหวัดมีรัฐบาลอยู่ยังบริหารไม่ได้ ก็เมื่อ มีรัฐบาลอยู่มีนายกรัฐมนตรีอยู่ก็พยายามกดดันไม่อยากให้ รัฐบาลได้บริหาร แต่ก็แปลกใจฉงนใจที่บอกว่า มีน้ำท่วมหลายจังหวัดมีรัฐบาลอยู่ยังบริหารไม่ได้เขาอาจจะเปิดกว้างไว้หรือว่าตั้งท่ารอให้มีรัฐบาลอยู่อื่นรัฐบาลอนุทินชาญวีรกุลเข้ามาเป็น นายกรัฐมนตรีมาบริหารหรือไม่ ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับที่บอกว่าเชื่อยุบสภาไม่ได้นั่นแหละครับ ที่บอกว่ายุบไม่ได้เพราะว่าอยากให้มีการฟอร์มรัฐบาลใหม่ให้อนุทินชาญวีรกุลเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีมาบริหารเรื่องน้ำท่วมในหลายจังหวัดหรือเปล่าอันนี้ก็แปลกใจฉงนใจกับแนวคิด มุมมองของชัยชนกชิดชอบลูกชายคนโตของเนวินชิดชอบเรื่องลูกชายคนโตนี้เขาเป็นคนประกาศเองนะครับผมไม่ได้กล่าวหาไม่ได้ว่าเขาเขาเป็นคนประกาศในสภาเองว่าเขาเป็นลูกชายคนโตของนายเนวินชิดชอบครับ